พระสูตรหนึ่งร้อยสิบสูตรที่เป็นไปโดยในเป็นต้นว่า ข้อนี้สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้ว พึงทราบว่าอิติวุตตกะ ชาดกห้าร้อยห้าสิบมีอปันนกะชาดกเป็นต้นพึงทราบว่าชาตกะ พระสูตรที่ปฏิสังยุตด้วยอัจฉริยะอภูตธรรมแม้ทั้งหมดซึ่งเป็นไปโดยในเป็นต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัจฉริยะอภูตธรรมสี่อย่างเหล่านี้ ย่อมมีในพระอานนท์พึงทราบว่าอภูตธรรมะ พระสูตรที่มนุษย์เป็นต้นถามแล้วได้ความรู้และความยินดีแม้ทั้งหมด มีจุลเวทัลสูตรมหาเวทัลสูตรสัมมาทิฏฐิสูตรสกปัญหสูตรสังขารภาชนียสูตรและมหาปุณณมสูตรเป็นต้น พึงทราบว่าเวทัลละ พระพุทธพจน์มีองค์เก้าด้วยอำนาจแห่งองค์ดังพรรณนามาชนี พระพุทธพจน์มี แปดหมื่นสี่พัน อย่างด้วยอำนาจแห่งพระธรรมขันธ์อย่างไร จริงอยู่ พระพุทธพจน์นั้นทั้งหมดเทียวมี แปดหมื่นสี่พัน ประเภทด้วยอำนาจแห่งพระธรรมขันธ์ที่พระอานนทเถระแสดงไว้แล้วอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าเรียนเอาพระธรรมจากพุทธสำนัก แปดหมื่นสองพัน จากสำนักภิกษุ สองพัน พระธรรมที่เป็นไปในหทัยของข้าพเจ้าจึงมีจำนวน แปดหมื่นสี่พัน ดังนี้ บรรดาพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน นั้น พระสูตรที่มีอนุสนธิเดียวจัดเป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ ในพระสูตรที่มีอนุสนธิมาก นับพระธรรมขันธ์ด้วยอำนาจแห่งอนุสนธิ ในคาถาพันทั้งหลาย คำถามปัญหาจัดเป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์คำวิสัชนาจัดเป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ในพระอภิธรรมการจำแนกติกะทุกะแต่ละติกะทุกะและการจำแนกวารจิตแต่ละวารจิตจัดเป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ ในพระวินัยมีวัตถุมีมาติกามีบทภาชนีมีอันตราบัติมีอาบัติมีอนาบัติมีกำหนดติกา บรรดาวัตถุและมาติกาเป็นต้นเหล่านั้นส่วนหนึ่งหนึ่งพึงทราบว่าเป็นพระธรรมขันธ์อันหนึ่งหนึ่ง พระพุทธพจน์ มี แปดหมื่นสี่พัน อย่างด้วยอำนาจแห่งพระธรรมขันธ์ดังพรรณนามาชนี้